หล่อที่สุดสำหรับใจผมณปัจจุบันตอนนี้มาเสิร์ฟให้กับทุกคนนะครับ มาแล้ว
โอ้บาริสต้าหล่อ
ทำไมบาริสต้าวันนี้หล่อจังเลยอะครับโอ้พระเจ้าช่วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จะมาแบบหล่อลื่นไหมครับเนี่ยกาแฟร้อนนะไม่เอา นะครับและนี่เลยทำตัวให้สบายเหมือนกับอยู่คลับคลับหนึ่ง
พี่ทานด้วย
ได้เลย
ร้อนนะครับ
น้องครับเสิร์ฟไป
ร้อนนะครับ
หอมนะคะ
หอมเสียงอีกครั้งหนึ่งครับให้กับน้องกลัฟคณาวุฒิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่เป้สวัสดีแม่ด้วยครับสวัสดีพี่สื่อทุกคนครับ
แม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับน้องกลัฟ
ครับ
แม่เห็นน้องกลัฟมาแล้วเนี่ยทำให้พี่คิดถึง
เนสกาแฟเอสเปรสโซ่ของเราอะค่ะก็บวกหลายสิ่งอย่างที่เมื่อกี้พี่บอกไปคือบวกทั้งโรบัสต้าอาราบิก้า
ครับ
บวกทั้งนมนะคะก็ได้ทั้งรสชาติกาแฟเต็มๆกลมกล่อมเหมือนชีวิตที่เรามี passion ในหลายๆด้านนะคะอย่างกลัฟเองก็เดี๋ยวจะได้เห็นว่าน้องสนใจอะไรบ้างนะคะ
แล้วครับตั้งแต่เข้ามาเราจะเจอกับกลิ่นก่อนเลยครับผม
กลิ่น
กลิ่นคือแบบตีจมูกขึ้นมาเลยครับผม
ที่อาบน้ำแล้วนะ
เอาไม่ใช่กลิ่นตัวครับพี่
กลิ่นกาแฟ
กลิ่นกาแฟครับพี่คือหอมมากครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว้าวมากคือเราจะได้สัมผัสทั้งแบบรูปรสกลิ่นเสียงอะไรคือแบบครบเลยครับผมแล้วก็เราก็จะได้เจอกันนี่ด้วย
ครับ ใช่
AR4D
ถูกต้อง
อันนี้ก็ว้าวเหมือนกันเรียกได้ว่าล้ำมากๆครับผมก็จะเป็นพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ส่วนผสมของทาง NESCAFE นะครับเป็นส่วนผสมที่ดีที่สุดก็คือเมล็ด กาแฟคุณภาพนะครับผมแวะเข้ามาดูได้นะครับผมที่ NESCAFEEspressoRoastClub ที่นี้นะครับผมทุกคนเนี่ยก็จะได้รับประสบการณ์ดีๆอะไรต่างๆกลับบ้านไปอย่างแน่นอนครับผมที่สำคัญอย่างที่พี่ๆเขาบอกนะครับฟรีนะครับผมทุกอย่างฟรีหมดยังไงก็อยากให้ทุกคนมาลองเปิดประสบการณ์กันดูนะครับผมรับรองว่าได้ประสบการณ์ดีๆกลับบ้านแน่นอนครับ
เยี่ยมยอดครับอันนี้คืออ้อนเบอร์หนึ่งละเนี่ยให้รุ่นพี่อ้อนหนักกว่าเดิม ไปต่อทำให้เด็กมันดู
ก็ อืม
ส่งใหญ่เลยนะส่งใหญ่เลยนะ
เอาก็พูดตรงๆครับในฐานะที่ผมก็เป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ในครอบครัวเนสกาแฟนะครับวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสถือว่ามา cheer up กลัฟด้วยเพราะจริงๆแล้วมันถือว่าเป็น
ครับ
เนสกาแฟเอสเปรสโซ่เนาะซึ่งแบบเป็นของกลัฟมาอยู่แล้ว ก็ จริงๆแล้วอะฮะอยากบอกว่าไม่ใช่แค่ผมหรอกครับที่วันนี้อยากจะมาจริงๆแล้วพี่ๆพรีเซนเตอร์คนอื่นก็อยากจะมาแต่ว่าวันนี้อาจจะเป็นผมว่างผมก็เลยมาจอยแทน ดังนั้นสุดท้ายนี้นะครับอยากฝากพี่ๆสื่อที่น่ารักทุกๆคนด้วยคุยกันอยู่ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ฟังก็ไม่เป็นไรครับ ฝากด้วยนะครับผม7ถึง30 กรกฎาคมนี้นะฮะก็อยากจะให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์เพราะว่า 720 ชั่วโมงที่ทุกคนทำงานมาอย่างหนักผมรู้สึกว่าเขาคงไม่ได้ต้องการอะไรเลยเพราะเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเราคงไม่ได้เงินเป็นการตอบแทนแต่ถ้าพวกพี่ช่วยเรามากพอเราอาจจะได้ relation ที่ดีเพิ่มขึ้นเป็นการตอบแทนแล้วกัน
อ่า
แล้วก็ เผื่อจะได้เห็นตึกมากกว่าสีเขียวบ้าง ผมก็อยากเห็นตึกแบบสีดำสีแดง
สีดำรออยู่นะ
สีม่วง สีส้ม แต่สีดำมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สีดำ
เอ้ยข้างในมีหลายสีใช่ไหมครับ
รอต่อว่างอย่างเดียวเลย
เออไม่น่าเชื่อนะครับขายงานตัวเองขนาดนี้
ครับผมจริงๆก็ ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับพี่ ขอบคุณมากที่สละเวลาวันนี้ครับ
เยี่ยมยอดครับ อันนี้ก็คือเราเห็นรุ่น